เอาละครับกราบสวัสดีแม่ออบองโบนเด็กโนสตรโนสเรนะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกัมเบสล็อตนะฮะเออวันนี้เราอยู่กับทุนหนึ่งร้อยบาทฮะอ่า bet ละเท่าไหร่ดีอ่ะสี่บาทไปไปเลยทุกคนอย่ารอช้าลาบเวลาเป็นเงินเป็นทองเออมาโอ้โห ผมบอกเลยนะว่าวันนี้ผมเมาอีกแล้ว เมาทุกคลิปเมาทุกวันเออ ถึงเมาขนาดไหนผมก็จะหาเงินแล้วก็หาคลิปสนุกๆให้ผู้ชมดูนะเออนี่ดูดิวายมาดอกนี้เต็มตีนเตี่ยผมบอกเลย ว่า หมดค่าเหล้าอีกแล้วมาหาข้าวเหล้าค่าเบียร์คืนอ่า เมื่อกี้หมดเท่าไหร่วะ หมดไม่เยอะนะสองร้อยยี่สิบหารกันกับเพื่อนเออ แต่ว่าวันนี้เราทุนหนึ่งร้อยไง อ่าเราจะมาหาสัก ห้าพันนี่ไหมเนี่ยทบๆไปเผื่ออยากได้คงได้ของอะไรพรุ่งนี้เออมาลุยดูกันเนอะทุกคนมาโอ้โหมามาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหเจเต็มจอดอกนี้ว่ายังไงต่ออืมเฮ้ยไม่ว้าววะเฮ้ยยังได้อยู่มาอ่าคอมเมนต์มาละคำวันนี้นะครับผมผมเสนอคำว่า ชื่อจุครับชื่อจุอ่ามันอาจเหมือนภาษาอีสานคำว่าจุนะชื่อจุว่าปวดท้องปวดท้องขี้อ่าชื่อจุโอ้คำว่าชื่อจุครั้งนะผมปวดท้องมากอ่าไม่มีคำว่าไอนะชื่อจุเฉยๆเออปวดท้องปวดท้องเวลาป่วย บอกว่าแม่แม่ขมาชื่อจุบอกว่าผมปวดท้องเออนี่แหละ เป็น character ของผมนะ เออมาต่ออย่าเสียเวลาหาเงิน <laughs> พัดมาอย่างนี้ยังไงต่อครับผมว่ายังไงต่อ scatter มาไหม เวลานี้เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เวลาเดิมตีหนึ่งครึ่งนี่เวลาเทพของผมโอ้โหนี่คิวมาโอ้ซูชิมารัวเอ้ยอันนี้ไม่ได้เข้า scatter ทุกคนมันแตกเองเออคูณสี่ไปแล้วอ้าวหมดไอ้เหี้ยโอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ scatter เข้าไหวยัดแม่โคตรเดือดเดือดนะเออเดือดตอนคืน เดือดอะไรเพราะว่ากูร้อนแอร์ยังไม่เปิดทุยอ่ะเปิดแอร์ก่อนสักครู่นะทุกคนนะ มาเปิดแอร์ละโอเคต่อต่อต่ออีสานมันร้อนน้องเออเฮ้ยเชี่ยเอแถวแรกอู้เสียดายว่ะมาต่อต่อทุกบุ้ยซูชิแถวสอง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเกลือนะเว้ย อย่าเกลือนะเว้ยโอ้โหซูชิมายังช่วยชีวิตพ่อได้อยู่นะ มาต่อเนี่ยมันมันจะมาตอนเหลือสามหมุนเนี่ยผมบอกแล้ว นี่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 จังหวะพลิกจังหวะพลิกจังหวะ เงียบกริบเงียบกริบ โอ้โห มาดิครับ เฮ้ยเมื่อกี้จังหวะนรกว่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่นรกว่ะเฮ้ยมาว่ะไม่ไม่กองโอ้โห โอเคนะครับ big win กันไปนะร้อยเก้าบาทนะ scatter ฟรีนะแต่ว่าแอบเสียดายหน่อยนะต้องคูณยี่สิบหกนะเออร้อยแปดสิบหกบาทนะทั้งหมดรวมรวมกันทั้งหมดนะเออ มาเรามาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าอย่ารอช้า ปังเข้าไปปังเข้าไปปังเข้าไปมุยปีเบยโอ้โห คูณหกไปดีเออ ห้าสิบสองบาท โอ้ยเจ็บคอชิบหายสูบบุหรี่จัดเกินไป อ่าสโมกนิโคตินนะทุกคนเออโหเฮ้ย เฮ้ย scatter ว่ะเอ้ยสองรัวๆว่ะเฮ้ย มาเฉยว่ะเฮ้ย มาต่อโอ้โหซูชิไปดีสามสิบสองบาทมาอีกไหมเจมาดอกนี้หืมมาอีกไหม อุ้ยเสียดายเสียดาย โอ้โหมาอีกแล้วปังเข้าไปเฮ้ยโอ้โหน่าจะคูณยี่สิบเหมือนตอนที่แล้วนะทุกคนนะเออ มามาสิบแถวแรกโอ้ยเศร้า เศร้า เศร้าเศร้าโอ้นี่ซูชิมาตอนนี้ นี่ผมจะบอกนะ ของมันจะมาเหลือสามหมุนเออผมบอกเลย โอ้นี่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 พัทแรกพัทแรกโอเคพัทแรกยังมีลุ้นอยู่เอ้ยไม่ใช่โคมไฟดิโอ้ ร้อนมาละสมองสมองตรงตาเออ ยัดเข้ ปวดหัวนะทุกคนเอ้ยกินกับเบาๆวันนี้กินแบบ soft drink นะทุกคนนะกินกับเพื่อนเพื่อนชวนไอ้เราก็คนใจบางไงเพื่อนชวนไปกับไปที่อย่างงี้นี่ก็ โอ้โหนี่เต็มไงโอ้ร้อยยี่สิบเก้าบาทพันมาอีกโอ้โห โอ้โห สองร้อยสามสิบแปดบาทมาอีกไหม โอ้โห เหลือสามหมุนห้าร้อยสิบแปดบาทบวกกันไปนะทุกคนนะเออ scatter ติดติดกัน พี่เมื่อไอผมกดเล่นเมื่อตอนกลางวันนะทุกคน scatter หมดแล้วนะผมกดสแคลเข้าเข้า scatter นะ ได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าบาทอ่ะเออแล้วกดอีกครั้งได้ scatter นะอู้ผมอัดไม่ทันมาทุกคนผมอยากให้ทุกคนดูมากเลยนะเออเสียดายกันไปนะมา เรามาลุ้นอันนี้กันต่อ โอ้โหเต็มจอนี่ครับมีไหมมาอีกไหมโอ้คิวมาอีกไหมครับซูชิแถวสามโอ้ยโอ้โห มาตามคำเรียกร้องวายมาก็โอ้ยขาดซูชิไปแถวสองนะ สี่ร้อยยี่สิบแปดบาทนะ super mega win นะเออเงินฟรีเข้า scatter แต่ว่าไอคลิปที่ไรไอคลิปที่ผมอัดไม่ทันนะผมกดเล่นๆนะโอ้ scatter สองรอบนะทุกคนนะเสียดายมากเออ อย่างเสียดายเรามาเพิ่ม bet ต่อเลยดีกว่าช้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 าไม่ได้ละตอนนี้ก็คือเมาก็คืออยากได้ตังค์คืนละเออพรุ่งนี้มีนงมีนัดอีกเออสงสาวเยอะแยะ เฮ้ยเฮ้ย สำลักสำลัก มาต่อ อย่ารออย่ารอ ชีวิตมีค่าเป็นเงินเป็นทองชีวิตเราต้องใช้เนี่ย นะ โอ้เจบางงี้คูณสองไปเลยครับอย่ารอช้าโอคิวมาอย่างนี้คูณสองไปเลยครับมีคูณคุยไหมสู้ใช่ไหมโอ้โห เสียดายกันไปนะทุกคนนะไม่เป็นไรรอบหน้าเรายังมีเออมาโอ้นี่ซูชิผมบอกแล้วรอบหน้าเรายังมี อ่า ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปเออหาตังค์ไปเรื่อยทุกคนเดี๋ยวมันก็เป็นวันของเราเองเชื่อผมสักวันเราจะรวยใช่เชื่อผมนี่ เพิ่ม bet เลยอย่ารอช้านี่ bet ละยี่สิบไปเลย อืม ยังไงต่อโอเค มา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 ให้พ่ออีกลูกเป็นละยี่สิบนะเออนี่มันต้องอย่างนี้สิเด็ดดวงกันเลยทีเดียวนะเออ มามาโอ้พัด เคแถวเคแถวสองโอเคยังไม่มาโอ้โหนี่เคมาตรงนี้เต็มตีนเตี่ยไปสิบสองบาทก็เงินนะเอออย่ามีเงินน้อยผมบอกแล้วผมฝากไปดูคลิปเก่าๆผมหน่อยนะทุกคนนะเออช่วงนี้วิวน้อยมาก อาจจะผิดพลาดอะไรประการใดทุกคนคอมเมนต์ได้นะเออ ผมพากผิดหรือพากไอ้ถูกหรืออะไร อะไรยังไงอ่ะทุกคนบอกผมได้นะเออผมพร้อมจะปรับปรุงและแก้ไขส่วนที่ผมผิดพลาดไปนะทุกคนนะเออมามาโอเค มาโคมไฟแถวสามเสียดายมากไม่งั้นมาสี่แถวเลยพะโลเดือดแน่ โอ้นี่โคมไฟมารอบนี้ทุกคนคูณสองไม่ดีร้อยยี่สิบบาทเต็มตีนเตี่ยใน bet ละยี่สิบนะ bet สูงมากนะเอาเอาจริงสำหรับคนแบบเนี่ย แบบผมเนี่ยไม่ค่อยมีเงินนะ bet ละยี่สิบเนี่ยสูงมากนะ เออ มาโอ้โหนี่ไงรัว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 ไปเลย รัวรัวไหมอือหือเจมาอีกแล้วดอกนี้มีไหมมีไหมมีอีกโอเคมา พัดแรกโอ้ยนอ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 เนี่ยงเอ้ยอ่า วายโอวายต้องเข้าแล้วอือหือ ขอ scatter อีกตัวหนึ่งไปผมเลิกสามครั้งครั้งที่สี่คงไม่ได้แล้วแหละแค่สามครั้งพออะ scatter อีกครั้งหนึ่งอะ ผมเลิกเลย ผมเลิกเลยแค่ scatter เข้าอีกครั้งหนึ่ง มามามากันดิโอ้ยมาซูชิมาปังเข้าไปปังเข้าไปเป็นยี่สิบนู้เว้ย รอบนี้พี่มาแบบจัดจ้านเออ เฮ้ย ตามที่เราตั้งไว้ห้าพันนี่มันมันจะพอได้ไหมวะ เอ ไม่เป็นไรมาเรามาลุ้นต่ออย่ารอช้าอือหือซูชิมาอย่างงี้ตัวคูณอยู่ไหนโอ้ย เสียดายตัวคูณว่ะคูณสักสี่นะมีประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะทุกคนเออค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเลยค่าแรงขั้นต่ำอีกนะเออ นี่ผมมาปั่นนี่ทุกคนดูเนี่ย มามามาโอ้โห มาตามคำเรียกร้องว่ะ มาตามคำเรียกร้องเฉยว่ะเฮ้ย โคตรเดือดเลยโอ้แจกหนักมาก แจกหนักมากนะทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหดูดิเฮ้ย มาเฉยว่ะเฮ้ยโอ้โหมาอีกแม่เลยตั้งเก้าครั้งนี่คูณหกไปแล้วโอ้แต่คูณยี่สิบนะผมบอกเลยว่าเดือดโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบหกบาท สี่ร้อยห้าสิบหกบาททำมาได้ได้อย่างหลายอย่างนะเออมาพรุ่งนี้มีเงินละพรุ่งนี้มีเงินใช้ละกินเบียร์ต่อกินเหล้าต่ออย่ารอช้าเออ ต่อไหม มาไหมครับผม มาอีกมาอีกวายมาอื้อหือดอกนี้เต็มตีนเตี่ยไปเลยโอ้โห เดือดเดือดกันไปนะทุกคนนะคลิปนี้ผมบอกว่าเดือดนะ เดือดแน่ผมบอกเลยว่าเดือดอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยเงียบคลิปเลย อ่ะคืออะไรเนี่ยสามหมุนสามหมุนเฮ้ย คืออะไร โอ้โหพัดมาอย่างนี้ก็สามร้อยแปดสิบสี่บาทโอ้เอ้ไม่เอ้ยรัวรัวเจเจเจ ไม่เป็นไรสี่ร้อยแปดสิบบาทนะเฮ้ยบวกมาแล้วสองพันมาเฮ้ย โอ้โหซูชิ ลูกนี้ลูกนี้แบบผมจำยอมเลยอ่าโอเคเหลือหนึ่งหมุนเหลือหนึ่งหมุนผมไม่เสียดายจังละเนี่ยชิวๆละ ชิวๆละชิวๆฟิวหลังละตอนนี้ โอเค สองพันแปดร้อยสามสิบสอง บาทกันไปนะทุกคนนะเออ โอเคครับค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญของเรานะสำหรับวันนี้ก็บวกกันไปนะทุกคนสามร้อยหก สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทด้วยทุนร้อยหนึ่งนะก็บวกประมาณ สามพันหกร้อย อ่ะอ่าสำหรับวันนี้คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนขอให้ทุกคนฝันดีนะครับโชว์โชคลาภในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผมอีอี